เวลาแพนจะไปเที่ยวภาคเหนือหนึ่งในจังหวัดที่แพนนึกถึงก็คือเชียงรายค่ะ จังหวัดที่มีหลากหลายชาติพันธุ์ วัฒนธรรม และโอบกอดด้วยธรรมชาติที่แสนจะบริสุทธิ์ เที่ยวตามแพนครั้งนี้เราจะไปเที่ยวให้ถึงถิ่น กินถึงเรือนกันถึงสามชุมชนค่ะ ที่แรกชุมชนบ้านเมืองรวง เป็นชุมชนที่มีความหลากหลายชาติพันธุ์ มีคนเมืองหรือคนพื้นเมือง ที่มีเชื้อสายไทยลื้อ ไทยยอง กับกลุ่มชนชาติพันธุ์อาข่าที่อยู่ร่วมกันในท้องถิ่นเดียวกันอย่างน่ารัก มีชุมชนไทยยองที่บ้านสันทางหลวง และชมความงามดินแดนเชียงแสนที่ชุมชนวัดผาเงา มาเที่ยวมาชม มายนวิถีเสน่ห์ของเมืองเชียงรายกันค่ะ
นี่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 มานี่กลับมานี่ก่อนแล้ว สนุกสนานมากไปเที่ยวไหนมาคะ
ไปดูผักมาครับไปดูผักด้านหน้ามา
อ่า นี่สวัสดีคุณผู้ชมก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอุ้ยหล่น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 
โอ้ตาย เที่ยวตามแผนวันนี้ค่ะ ยังคงครึกครื้นเหมือนเดิมนะคะ เรามาที่บ้านสันทางหลวงค่ะอำเภอแม่จันนะคะ จังหวัดเชียงรายค่ะ วันนี้พามาเที่ยวเหนือ คือเรามาเหนือบ่อยมาก แต่ว่าเราไม่เคยมาถึงที่นี่เลย
ใช่แต่เรา
แล้วก็เรารู้ว่าที่ภาคเหนือเนี่ยค่ะที่เชียงรายเนี่ยเขามีหลากหลายชาติพันธุ์ที่รวมตัวกัน
ถูก ใช่
หนึ่งในนั้นที่เรามาที่นี่ก็คือไทยยองค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีแบบเอกลักษณ์มีอัตลักษณ์ของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หมู่บ้านไทยยองที่นี่เนี่ยเป็นไงคะวันนี้สวยไหมคะ
สวยค่ะนี่นี่นี่เอานี้มาอวด อันเนี้ยเป็นย่ามของไทยยอง ของที่นี่เลย
ขอบคุณนะคะ
อ้าวโดนยึดซะงั้น
ซื้อให้เลยใช่ไหมคะ
ไม่คือที่จะเอามาอวดนี่ไม่ใช่อะไรครับคือ ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวไว้กล้องให้อินเสิร์ตดูนะ
อ่าฮะ
ปักด้วยมือ
โอ้โห
ใช้มือมือมือทุกชิ้น
สวยมาก
ใช่ทำด้วยทำด้วยมือ
ทำด้วยมือทำด้วยใจ
ใช่
คือเขาเป็นเป็นงานฝีมือ
คือถ้าไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบรายละเอียด
เออ
นี่นะไม่มีทางไม่มีสมาธิไม่มีอะไรด้วยใจทำไม่ได้
นี่แค่ส่วนหนึ่ง นี่แค่ส่วนหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ
<laughs> นี่แค่จุดเริ่มต้น
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่อยากจะนำเสนอก็คือว่าผ้าโพก
ผ้าโพก
คือจะดูแยกออกว่าจะเป็นไทยลื้อไทยยองเนี่ยให้ดูที่ผ้าโพกเลย
ถูกต้อง
เพราะว่าผ้าโพกเนี่ยเขาเป็นเป็นทุกอย่างอ่ะ เป็นเหมือนการดำเนินชีวิตเป็นหนึ่งอย่าง
ผ้ากันยุง
เออ
ผ้าเช็ดหน้า
ค่ะ
ทุกอย่างทุกอย่างก็คือ
ลองเวลาไปกราบพระไปอะไรเงี้ยทุกอย่างจริงๆ
ใช่ ทุกอย่าง
ให้ทายว่ากี่เมตรที่อยู่ที่อยู่บนหัวเนี่ย
อ่าเอา สองเมตร
สามเมตร
เฮ้ยจริงเหรอ
เขาบอกว่าโดยปกติแล้วผ้าที่ใช้โพกหัวเนี่ยค่ะต้องมีความยาวสามเมตร คือเป็นทุกอย่างแล้วอ่ะพี่หมีคือแบบไม่ไม่อยากเชื่อเหมือนกัน แล้วก็เพิ่งรู้ที่มาที่ไป เดี๋ยวมีอีกหลายอย่างที่อยากให้รู้
มีอ่าไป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 
ชุมชนบ้านสันทางหลวงเป็นชุมชนเล็กๆในอำเภอแม่จันค่ะ ส่วนใหญ่คนในชุมชนจะเป็นชาวไทยยอง ซึ่งชาวไทยยองก็เป็นชนชาติพันธุ์เดียวกับชาวไทยลื้อค่ะ แต่ทำไมถึงเรียกต่างกันน่ะล่ะคะ ก็เพราะชาวไทยลื้ออพยพมาจากเมืองเชียงรุ่ง ส่วนชาวไทยยองอพยพมาจากเมืองยอง ก็เลยมีชื่อเรียกที่ต่างกันค่ะ และด้วยความรักในท้องถิ่นทำให้ชาวไทยยองร่วมมือร่วมใจกันดูแลจัดการหมู่บ้านสันทางหลวง จนได้รับการคัดเลือกเป็นหมู่บ้านวัฒนธรรมสร้างสรรค์จากกระทรวงวัฒนธรรม ซึ่งได้รับการส่งเสริมเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรกับวิถีชุมชนค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณยองเป็นห้องแก่บ้าน แก่บ้านก็คือผู้ใหญ่บ้าน
แกบ้านเหรอคะผู้ใหญ่บ้านเป็นทุกอย่างของตรงนี้เช่นกันรวมทุกๆคนทุกๆอย่างมาคือใครถนัดอะไรชอบอะไรอยากทำอะไรก็จะมารวมตัวกันหยิบขึ้นมาดูได้ได้ไหมคะ
เจ้า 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 อันนี้จะเป็นกะหล่ำ
คือว่า กระหล่ำใหญ่มาก
กระหล่ำใหญ่กว่าหัว
เจ้า
นี่ในกรุงเทพไม่เห็นกระหล่ำใหญ่ขนาดนี้นะแม้กระทั่งในตลาดเนาะแม่หรือ
เนี่ย
เจ้าอันนี้จะเป็นผักปลอดสารเจ้าเป็น
อันนี้คือ
ผักปลอดสาร
ผักปลอดสาร
อันนี้คือเล็กที่สุดนะ
อันผักผักอันนี้นะ
อืมใหญ่มาก
อืม
อยู่ที่นี่นี่นะ มันก็พอมีคุณค่าเนาะ
ค่ะ
กระเดียวพอศูนย์จักรพันธ์เปิ้นมาซื้อนะเปิ้นเอาไปติดแบรนด์จันกับพัก
ค่ะ
จากอันนี้นะโหละซาวบาทก็จะกลายเป็นโหละร้อยบาทอันนี้จะเป็นห้องกะหล่ำหัวใจเจ้า
อันนี้ก็
กระหล่ำหัวใจอุ้ยใหญ่มาก
อันนี้กะหล่ำโฮมุน
แล้วแม่ปลูกกัน
อ่า
นะจ๊ะ
อยู่ตรงไหนอะคะ
ก็จะปลูกน้ำหมูข้างตาง แล้วก็ปลูกในบ้านทุกทุกหลังคาเรือนก็จะปลูกจะปลูกผักเจ้า
อ๋อ คือเขาบอกว่าที่หมู่บ้านที่นี่เนี่ยคือ
เจ้า
ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก
เจ้าที่ปลูกหน้าบ้านไผหน้าบ้านมันก็ปลูก
ใครก็มาเด็ด
ถ้าอยู่ข้างตางนี่เขาจะปลูกเพื่อการแบ่งปัน
อ่ามีหน้าล่ะ
เพราะว่าเพราะว่า บ้านสนังหลงเขาจะหันว่าสังคมสมัยใหม่อ่ะการแบ่งปันมันหายไปเนาะ
โอ
ค่ะ
พอเขาก็อยากจะลื้อฟื้นวิถีวัฒนธรรมของคุณยองสมัยบ
้ใช่
ค่ะ
ก่อนน่ะ
ค่ะ
มีการแบ่งของกินให้กันหยังให้กันเนี่ยนี่เจ้า อันนี้จะเป็นของกินคุณยอง อันนี้ก็คือข้าวกำ
อันนี้ก็คือข้าวเหนียวดำที่เราชอบทานอู้ที่นี่
เจ้าข้าวเหนียวดำ อันอันยังก็ที่ละครอเจ้าอ่ะ
ค่ะ
ข้าวกำอเจ้าอ่ะ
ข้าวก่ำอ๋อ
อ่าแต่ว่าของบ้านเฮาน่ะมันมีอยู่แล้ว
อันอันนี้อะไรนะจ๊ะ
ค่ะ
ก็คือข้าวเหนียวด
ข้าวเหนียวดำ
อ๋อมาเป้า
ำบะเป้ากับอันน้ำอ้อย
มันคือหมายถึงมันคืออะไรอะคะ
มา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 เป้ามะพร้าวกับ
มะพร้าว
มะพร้าว
ใส่น้ำอ้อย
น้ำอ้อยอ๋อ
น้ำอ้อยแล้วก็เวลาอันเฮาขุนเป้าเสร็จก็เอาน้ำอ้อยเขาใส่แล้วก็เอาไปโขเอาไปคั่ว
อ๋อ
ให้ชิมก่อน
<laughs> ลำก็
อืม
กลิ่นมะพร้าวนะ
ลำแต๊แต๊เจ้า
มะพร้าวเนาะ
อืม
อืมเค็มนิดๆเพราะคนป้อน <laughs> อันนี้คือน้ำพริกขา
อันน้ำพริกขาด
แล้วเวลาทานทานไงจ๊ะ
ก็เอาเอาจีนเนี่ยเอาจิ้มจีนนี่เนาะ
จ้ะ
แล้วก็มางุ่ยกับน้ำพริกอ่า
อ๋อน้ำพริก
มามางุ้ยคือมาคลุก
เออเปิ้นเออเนี่ยมางุ่ยเปิ้นห้องงุ่ย
อ่า
เอามา
อันนี้ถือว่าเป็นอาหารเป็นอาหารประจำของ
ของ
ของ
ค่ะ
บ้านแสนดังหลงเนี่ยจะของคุณยองเนาะ
ค่ะ
เมนูประจำถิ่นกินแบบชาวยองอร่อยจริงๆค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นผักและสมุนไพรปลอดสารพิษที่อยู่ในชุมชน พวกเรากินอย่างยองอู้อย่างยองกันแล้ว ทีนี้มาอยู่อย่างยองบ้างค่ะ
แม่ขาเวลาที่เขามาที่นี่กันเขาจะมาทำกิจกรรมอะไรกันบ้างคะ
อันเวลาเปิ้นมาที่นี่ก็เฮาจะมีเป็นแพ็กเกจให้เปิ้นเนาะเปิ้นก็จะมาพอทานเรียนรู้บางทีเปิ้นก็จะมาปลูกผัก
ค่ะ
บางทีเปิ้นก็มาต่อผ้าแล้วก็มาปักผ้าแล้วก็มาอันดูแลสุขภาพเนาะก็มาจะมาย่ำเกลือแจเท้าสมุนไพรเฮาก็ค้นหาเอาสมุนไพรที่มีในหมู่บ้าน
อ๋อ ค่ะ แล้วกิจกรรมสำคัญเลยที่เวลาเรามาถึงแล้วเนี่ยถ้าเป็นอย่างแรกที่เราจะได้ทำเลยคืออะไรคะแม่ค่ะ
จ้ะ เวลาเปิ้นมาถึงเนาะเฮาก็จะมีการต้อนรับก็คือมัดมือปั่นปอนเป็นการหับแขกบ้านแขกเมืองนี่เจ้า
อ๋อ คือเหมือนการบายศรีสู่ขวัญแบบนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
อ่าเจ้ากะเดียวกะเดียวเฮาจะมีคนเฒ่าคนแก่
โอเค
นะเจ้า ก็อันกะเดียวเฮาจะไปเผามัดมือปั่นปอนนะเจ้า
มัดมือปั่นปอนมัดมือปั่นปอน
อ่ะมัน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 เป็นการต้อนรับมันเป็นวิถีวัฒนธรรมของคุณยองเนาะเวลามีลูกหลานไปเยการตีไก่มาปิกมาบ้านเปิ้นก็จะมีการคือภาษากลางก็คือผูกข้อไม้ข้อมือเนาะให้คน
ก็คือเป็นการผูกข้อไม้
อ๋อ
ยองอ่ะเป็นการหับขวัญ
ข้อมือบายสีเป็นเป็นการรับขวัญเป็นการต้อนรับเข้าสู่บ้านเรา
อ่ะถ้าแขก เจ้าถ้าแขกมาก็เป็นการต้อนรับแขกอย่างเงี้ย
แต่ อ่
ค่ะอ่
จะคือ
า
าไปค่ะ
เป็นได้ว่า
เป็น
โมน
โมนเจ้า
โมน
เหมือนเป็นการสวัสดีเนาะ
เมื่อเป็นการสวัสดี
อ่าเจ้า
อ่า
เป็นการทักทายกันว่าว่าสบายดีไหมอะไรต่าง
อันนี้ก็จะเป็นคุณเฒ่าคุณแก่ที่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
อยู่ในหมู่บ้านเนาะ
เป็นได้พอ
เป็นได้พอง
โมน
<laughs>
ตามประเพณีของที่นี่
อ๋อ ค่ะ
เราจะต้องเตรียมมาหนึ่งร้อยแปดบาทห้ามขาดห้ามเกินหนึ่งร้อยแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตังค์ก็ไม่ได้ต้องมาเป๊ะๆเลยหนึ่งร้อยแปด
ต้องหนึ่งร้อยแปดบาท
คุณคุณที่อาวุโส
ทำไมถึงหนึ่งร้อยแปดบาทครับ
มันเปิ้นห้องว่ามันเป็นขันตั้งเนาะเป็นหีดหอยเปิ้นจะนับถือกันมาสมัยบรรพบุรุษอ่ะ
ค่ะ คือหมายถึงว่าพอคนแรกที่มาเนี่ยก็คือเริ่มหนึ่งร้อยแปดบาท
ซึ่งอ่า อ่าคนแรกก็ต้องอ่าหนึ่งร้อยแปดบาทมาใส่
อ่ะคุณคนคนแรกคุณเดินเข้าไปเมื่อกี้ไงหนึ่งร้อยแปด
อ่าโอเค
มันต้องคนที่อาวุโสเจ้า
บาท
อ่า
คนที่อาวุโสในคณะเจ้า
ขอบคุณค่ะแม่
เปิ้น
ใส่ลงใบสี
แล้วก็เดี๋ยวถ้าคนต่อไปนี่นะ
ค่ะ
จะเอาไปใส่ที่ใบสีมันได้ละเพราะว่าเปิ้นเอาไว้หื้อคนที่อาวุโสสูงสุดในคณะแล้วคนต่อไปก็จะต้องเอามาใส่ที่สลุงเนี่ยจ้ะ
อ่าไทยที่ทะลุงโอเคค่ะไทย
อ่า
ภวัตสารโยสุขีติกายโก
ขอบคุณครับ
อาภิวาทนาสีติจริจัง พุทธปัจจายโตจตารโลธรรมาวัฏติ
อืม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตลอดชีวิตเนอะ
สาธุขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณคะ
อัน่นี้สำคัญสุดเลย
<laughs>
เป็นสิ่งหนึ่งอะที่พอเราได้มาสัมผัสตรงนี้เรารู้สึกถึงความรู้สึกว่าแบบเราอบอุ่นและเป็นความน่ารักที่เป็นการต้อนรับเราซึ่งกันและกันที่มีการทำบายศรีมีการผูกข้อไม้ข้อมือทำให้เรารู้สึกเหมือนกับแบบเราได้รับความอบอุ่นเวลคัมอ่ะ
จริงเหมือนเวลาเราไปต่างที่ต่างทางนะแล้วก็ไปอยู่ในประเพณีใหม่ๆเนาะชุมชนใหม่ๆเนี่ยที่เราต้องไปเรียนรู้วิถีของเขาแล้วพอเราได้เหมือนได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นแบบนี้หรือไปเห็นวิถีชีวิตของเขาแบบนี้นะคะ
ใช่ ใช่
อ่าผู้คนจะชอบจะจะชอบแล้วเกิดความอบอุ่นอย่างเงี้ยนะ
วิถีไทยยองแบบนี้ ค่ะเราก็รู้สึกว่าแบบ โอ้เหมือนแบบดีดีจังเลยอุ่นใจค่ะ
พรที่ให้มาเราควรจะฟังและเราควรจะทำตามใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs>
รู้สึกเหมือนเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากค่ะแม่ขอบคุณนะคะ
ใช่ใช่ ใช่เป็นการเริ่มต้นที่ดี
เออ ชื่นใจชื่นใจจังเลยนี่มาเริ่มแค่ที่แรกจุดแรกที่มาที่หมู่บ้านนี้นะคะยังรู้สึกแบบอิ่มเอมขนาดนี้อีกหลายอย่างมากที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ที่แม่ได้เตรียมไว้ให้
เขาไปพอเปิ้นตอผ้าบ่
ไปค่ะชอบมากค่ะ
เจ้าเขาไปพอเปิ้นตอผ้า
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ชาวไทยยองที่บ้านสันทางหลวงต้อนรับแพนกับพี่หมีอย่างอบอุ่นแล้วก็น่ารักมากค่ะ พอแม่หลวงรู้ว่าแพนชอบเรียนรู้เรื่องผ้าประจำถิ่นก็เลยพาไปดูการทอผ้าแบบชาวไทยยองค่ะซึ่งมาที่นี่จะยังคงมีภาพหญิงไทยยองนุ่งผ้าสิ้นเสื้อทอมือและโพกผ้าสีขาวซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาวไทยยองค่ะ
อันนี้จะเป็นงานทอผ้าเปิ้นห้องทอผ้าทอผ้าโดยมือเพราะว่าอันนี้จะเป็นเปิ้นห้องกี่พุงเนาะ
ค่ะ กี่ปุงเหรอคะ
กี่พุ่งไปพุ่งมาเงี้ยกี่ปุง
อ๋อกี่ปุง
เจ้าการทอผ้ามันจะมีกี่อยู่สองอย่างกี่กระตุกก็คือดึงขึ้นดึงลงเนาะแต่อันนี้กี่ปุงปุงไปปุงมาอย่าจะ
ค่ะ ปรุงไปปรุงมาซ้ายขวาซ้ายขวาใช่ไหมคะแล้วลายที่เป็นเอกลักษณ์ของที่ของตรงนี้คือยังไงคะ
เจ้าซ้ายขวาซ้ายขวา ก็ก็ของก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นสินการเนาะ สินการก็คือลายขวาง
ผมลองแล้วจะเสีย
อ๋อ
นะเจ้าอันนี้เพราะว่าวิถีของคนยองนะก็จะมีชีวิตเรียบง่าย
อันนี้ก็คือทอแบบนี้เหมือนกัน
เจ้าทอทออย่างนี้เหมือนกันแต่ว่า
อ่าเดี๋ยวมาดู
เวลาเวลานี่เปิ้นจะสลับ อันกระสวยหลายอัน
ค่ะค่ะอ๋อ
ถ้าถ้าเป็นสีโมงเปิ้นก็จะสลับกระสวยแต่อันนี้ป้ามะลุนเปิ้นทอผ้าพื้นเปิ้นก็ใจกระสวยอันเดียว
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าทออี้ต้องใจกระสวยหลายๆอัน
หลายอันอ๋อผืนปกติผืนหนึ่งนี่ใช้เวลาทำนานไหมคะแม่
เหยียบเลยอะครับ
ก็มันอยู่ตีขนาดนะแต่ถ้าคนที่ชำนาญนี่อย่างอี้ก็วันหนึ่งก็อันนี้มันเป็นผ้าถุงเนาะ
ค่ะ
ผ้าถุงได้
ผ้าถุง
สองสามพื้น
สองสามผืนอ๋อลายขวางงามงาม
เจ้า
งามงามขอลองหน่อยนะคะ
เจ้า ของปัจจัยก็จะมีผ้ากำม่า
อืม นี่
นี่เรามีอันนี้
ค่ะ ไหนคะ
เรามีอันนี้
เออน่ารัก
เรามีอันนี้นี่
พ่อผู้ใหญ่
นี่ พอผู้ใหญ่ อีก
<laughs>
ตอนนี้เป็นผู้ใหญ่
เอ้ย
ต้องอีถ้า
เดี๋ยวอนาคตเป็นกำนันละ
ผู้ใหญ่ ดูสวยสวย
อันอันถ้าปาดอีเปิ้นห้องว่าผู้สูงอายุเป็นคนเฒ่า ถ้าเป็นกำนันแก่บ้านต้องมัดอี
อ๋อ
อ่า
อืมอันนี้คือกำนัน
โอเค อ่ะคุณแม่คุณแม่ผูกไปก่อนนะเดี๋ยวแพนจะไปลองทอผ้าบ้าง
ก้อนบ้านก็สอสอ <laughs>
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อ๋อนี่ปุ้งไปปุ้งมา
เอาผักขวาก่อน
อ่า เอามือจับตรงนี้
แล้วก็เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมานี่
อ่าเอาใส่ตรงนี้เลย
ใส่ตรงนี้เลยโอเค อ่า
แล้วก็ดึงอันนี้มาตอกเลย
อ่า
อันนี้เป็นห้องต่ำ
แน่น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 
ปึ๊บ
อ่าเอาแน่นๆแรงๆไม่ต้อง
เออ
อ่า อ่าเปลี่ยนเท้าค่ะ
แต่ เปลี่ยนเท้ามา
<laughs>
เปลี่ยนเท้ามาข้างนี้
ทางขวา แล้วก็ใส่กลับไปเหรอคะ
อ่าใส่พริกไป
วิ่งมาเหมือนเดิม
อ่า
เออปรุงแห้งๆ
แล้วก็ดันกลับมา
จากไหมซื่อๆ
แห้งแห้ง
อ้าวตอกแรงๆ
แห้งแห้ง
เออ
อ่า
เออนั่นแหละ
โอ้ย
เอาเปลี่ยนเท้าอีก
เปลี่ยนเท้าอีกอ๋อ กลับมาใส่ทางนี้
ไป
ไม่ใช่
เอาใส่ทางนี้
ไปใส่ ใส่ตั้งเก่า
อ่ะ
พลิกไปที่เก่า
อ๋อ
<laughs> นี่แห้งๆ
เอ
นี่
เออนะ
อ
รู้เลยว่า
มันจะได้แน่น
เนี่ย
มันจะได้แน่น
ๆเออมันจะได้
เนี่ยเนี่ย
ถ้าถ้าเราตอก
แน่นๆ
ๆอ่
ลองดึงอีก
ถ้าถ้า
า
แรงๆ
ถ้าเวลาจากนี่นะจากคือมัน
ไม่ถ้าตอกแรงๆ
ค่ะ
ซื่อ
อ๋
เอาเปลี่ยนเท้า
ๆ
อ
ค่ะ
อ่า
เปลี่ยนเท้าค่ะ
อ่าแล้วก็ใส่ตั้งเก่า
ค่ะครับ
ใส่ทางเก่าโอเค อืม อืม
เออนะแห้งๆงั้นน่ะ
พี่แพนรู้สึกไหมว่าเนี่ยนี่คือการทำนี่คือหนึ่งในประเพณีของผ้าไทย
ใช่
ในความที่ว่าพี่แพนเป็นคนรักผ้าไทยและใส่ผ้าไทยมาตลอดแทบจะเรารู้จักกันมาเนี่ยแทบจะทั้งชีวิตพี่แพนใส่ผ้าไทย พอพี่แพนมาเห็นวิธีการทำพี่แพนรู้สึกไง
คือ ยิ่งรู้สึกว่าแบบเราได้เห็นคุณค่าของผ้าแต่ละผืนอะเพราะว่ามันไม่ใช่คือผ้าแต่ละผืนที่เรานุ่งมันดูเหมือนแบบนุ่งปุ๊บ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 
อ่า
แต่กรรมวิธีขั้นตอนกว่าที่จะออกมาหนึ่งผืนอะใช้เวลาเป็นหลักวันหลักอาทิตย์หลักเดือนอะพี่หมีแล้วมันมันปราณีตมันคือมันคือใช้ใจใช้สติใช้สมาธิใช้ความอดทนแล้วก็ลวดลายการความคิดสร้างสรรค์ต่างๆคือมันเยอะแยะไปหมดกว่าที่เราจะได้ผ้าหนึ่งผืนสวยๆออกมาเนี่ย feel เหมือนเวลาที่เราได้กินข้าวอะเหมือนพอเวลาเรากินข้าวเราก็โอเคกินข้าวแต่พอเราได้ลงไปดำนาไปเกี่ยวข้าวเราจะรู้สึกว่าโอ้โหข้าวทุกเม็ดมันมีคุณค่ามากๆอ่ะมันแบบ กว่าที่เราจะได้มาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใส่อย่างทนุถนอมเราจะดูแลเขาอย่างดีแล้วเราจะรู้ว่าโอ้โหแต่ละลายเส้นที่ได้มาเนี่ย
ใช่
มันมาจากฝีมือจริงๆนี่
ค่ะ ฝีมือเจ้า
แม่แม่บอกหน่อยได้ไหมว่าในหนึ่งผืนเนี่ยอย่างเงี้ยหนึ่งผืนที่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 เรานุ่งกันอยู่เนี่ยจ้ะ
อ๋อ เจ้า
แม่ใช้เวลา
อ๋อผืนเนี่ยก็ปุ้นกับเป็นสิบห้าวันนะเจ้า
ครึ่งเดือน
เจ้า
ครึ่งเดือนในหนึ่งผืน
<laughs> เพราะว่าเราต้องเดินตัวนี้เห็นไหมนี่เราต้อง
เพราะเพราะว่ายิ่งหลาย
มันมีหลายสี
หลายสี
สีก็ยิ่งต้องต้องใช้หลายหลาย
คือ
ต้อง
และ
หลายลาน
นาน
คือแม่ก็ทำตั้งแต่เช้าจดเย็นไป
มันเป็นบางครั้งอ่ะบางครั้งก็สองสามชั่วโมงอย่างเงี้ย
ก็
นี่เห็นไหมว่าในหนึ่งผืนที่เรามาบางทีโยนทิ้งโยนขว้างตัดตัดอะไรต่างๆไม่ได้สนใจแต่กว่าที่จะออกเป็นหนึ่งผืนใช้ใจ ในความมุ่งมั่นทำแค่ไหน
ต่อไปนี้เศษผ้าของผ้าที่เหลือเราจะเอามาทำเป็นชุดให้หมด
อ่า อ่า
เอามาตัดต่อปะปะไปให้หมดเลยแม่วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตายแล้ว
เจ้า
ได้ค่ะคุณแม่ขอก่อนหนึ่งทีได้ไหมคะโอ้ยนี่วิชาที่หาที่ไหนไม่ได้แต่คือวิชาที่ติดตัวคือคือวิถีเนาะวิถีความเป็นความเป็นเอ่อของในชุมชนในพื้นถิ่นตรงนี้จริงๆ
ไม่ได้
วัฒนธรรมการแต่งกายในแต่ละถิ่นก็จะสะท้อนวิถีและความเป็นตัวตนของคนในชุมชนนั้นๆค่ะ ถ้าใครที่มาเที่ยวที่นี่อยากให้มาลองถักทอผ้า แต่งชุดไทยยอง หรือจะช่วยชุมชนให้มีรายได้ก็ได้เช่นกันค่ะ ส่วนหนึ่งก็ทำให้ชุมชนเข้มแข็ง มีรายได้ในชุมชน และช่วยกันอนุรักษ์ผ้าประจำถิ่นให้คงอยู่แบบนี้ตลอดไปค่ะ กิจกรรมต่อไปเป็นกิจกรรมรวมใจที่น่ารักมากๆ ไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันว่าวิธีการทำเขาทำกันยังไงใช้เวลานานแค่ไหนที่ออกมาปีแค่ผืนเดียวลายเดียวบนโลกใบนี้
เขาบอกว่ามี
คือจริงๆแล้วมันก็
หนึ่งเดียว
มันก็ มีหนึ่งเดียวเพราะว่า
เพราะว่ามันคืองานฝีมือไง
ถูกต้องงานฝีมือจะไม่มีอะไรเหมือน
เหตุเหตุผลที่มันเป็นหนึ่งเดียวนี่นะก็คือมันจะเกิดจากความคิดของคนปัก
ค่ะ
จะปักอย่างใดก็ได้ใส่สีหยังก็ได้แล้วแต่คนปักเพราะว่าตังตังกลุ่มเฮานะเขาจะทำระบบกลุ่มเนาะ
ค่ะ
อ๋อ
กลุ่มจะมีสมาชิกอยู่สามสิบท่านนะเจ้าการปักผ้าเนี่ยมันเกิดความสุขเพราะว่ามันจะบ่มีไผมาบังคับว่าต้องปักลวดลายอย่างอี้อย่างอั้นเนินเนี่ยเ
เกิดความสุข แต่จริงๆเราก็ปักบ้านใครบ้านมัน
อา
พราะว่าคนปัก่มันจะกึดคนเดียว
ไม่ได้มารวมกันปัก
แล้วก็นั่ง
ปักอย่างใดก็ได้
ปักกันไปนั่งคุยกันไปใช่ไหม
เจ้านั่งอู่กันไปเปิ้นก็จะใจวิถีวัฒนธรรมดั้งเดิมมันสมัย
ผ้าปักชาวยอง
ค่ะ
ก่อน
นะ
คุณยองเวลาจะตกแต่งเสื้อผ้าอาภรณ์เนี่ยเปิ้นก็จะปักเอาคนเดียวนะเจ้า
ค่ะ อ่า
ซึ่งต่อมาพอบ้านเฮาได้เข้าสู่หมู่บ้านท่องเที่ยวชุมชนเฮาก็เอาวิถีวัฒนธรรมหมู่นี้มาปรับใจมาผลิตเป็นสินค้าขาย
อันนี้ก็ทอเองไหมคะ สีสวยใช่ค่ะ
ค่ะ
ปรากฏว่าคนชอบกันขนาดนั้น
เนี่ยแพนเคยเห็นผ้าตรงนี้ที่เขาขายอยู่ที่ศูนย์ศิลปาชีพอะค่ะไหนแม่ขอดูลายของแม่หน่อยค่ะเป็นไงบ้าง
อันนี้เรียกว่าเป็นลายที่ชอบดีกว่าค่ะนะคะเพราะวัน่นี้แม่เป็นการมาสังเกตการณ์นะคะสังเกตการณ์ว่า
อา จริงแล้วลายดอกไม้น่ารักมาก
ใช่ค่ะได้มูดได้มูดของการปักผ้าใช่ไหมคะวันนี้สังเกตการณ์ลูกแล้วก็รู้เลยว่าหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่มีแต่ความสนุกแล้วก็อยู่กับธรรมชาตินะคะ
อ่า ค่ะ อ่า แล้วก็มีแต่รอยยิ้มด้วย
มีแต่รอยยิ้มเพราะนั้นพวกพวกเราหุบยิ้มไม่ได้เลย
นี่
โมนขนาด
กลมกลืนคุ้นแบบนึกว่านึกว่าเป็นคนที่นี่ไปซะแล้ว
อยู่ที่นี่เลย
เหรอคะโอ้
แม่มาถึงแบบว่าปักนี่แสดงว่าเริ่มเข้ามืออันนี้แม่เพิ่งปักเมื่อกี้ใช่ไหมครับโอ้โหนี่แม่ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับปักได้หนึ่งผืนแล้ว
ย อันนี้อันที่ชอบค่ะคิดว่าพี่หมีคงคิดว่าอยากจะส่งแม่มาฝึกอบรมที่นี่แล้ว
ค่ะ ว้าย งานฝีมือที่แม่ชอบไงนี่อันนี้ทำเป็นปักเป็นอะไรคะ
อ่า
ผ้าคลุมไหล่โอ้สวยจังเลย
อันอย่างนี้จะ
อ่า
โอ้โห
เอามาคุมปะ
หนึ่งหนึ่งผืนแม่จะหนึ่งผืนเนี่ยเราใช้เวลานานไหมครับ
ผืนอย่างนี้ใช้เวลาเท่าไหร่คะ
แต่ละคนไม่เท่ากันค่ะ
ครับ
ฝีมือแต่ละคนบางคนก็อาจจะเดือนครึ่ง
อ๋อ
บางคนก็อาจจะสองเดือน บางคนก็อาจจะสามเดือน
อืม แล้ว
สวยม
แล้วแต่
อืม
าก
การที่เราเลือกแต่ละลายแต่ละลายแต่ละลายเนี่ย คือเราอะวาดไว้ก่อนไหมหรือไม่ระหว่างปักเราก็ทำแล้วก็จินตนาการเราไปเรื่อย
มัน มันเป็นเรื่อ่งของอารมณ์เนาะ
ใช ใช่
เวลานี่สอบสีเหลืองเวลานี่สอบสีแดงก็สีแดงมาใส่
อ๋อ
อ่า
เวลานี่สอบสีฟ้าก็สีฟ้ามาใส่
คือเป็นอะไร
ใช่
เจ้า
ที่ไม่มีขีดจำกัดเลย
ไม่มีแพทเทิร์นอะไรตายตัว
มีขีดจำกัดอ่ะ คือ เวลาปักพิษก็ปักซ้ำคือมันเป็นลายอื่นได้เขามีการแก่
<laughs> ตรงนี้ชุมชนนี้คือรวมตัวกันเกิดจากสิ่งที่หมายถึงว่าความถนัดของแต่ละคนพอมารวมตัวตรงนี้ปุ๊บทุกคนก็เหมือนกับได้เขาเรียกว่า create เนาะดีไซน์ในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็ทำด้วยความสุขจริงๆคือการร่วมแรงร่วมใจนะคะแล้วก็การสร้างอาชีพด้วยพี่หมี
ดีไซน์ แล้วสิ่งหนึ่งคือการมารวมรวมกันเนี่ยก็คือเราใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
สวยทุกลายบอกเลยว่าไม่ควรพลาดแล้วมาคือไม่มีทางที่ไม่ได้อะไรกลับบ้าน
ใช่
เราก็ต้องทำเอง
เหนืออื่นใดนะเจ้าบ้านมีรายได้ตัว
เอาไหม
ค่ะ
เยี่ยให้ชีวิตมีความมั่นคง
ใหม่เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
นี่ช่วยกันขอบคุณแม่ๆนะคะ
ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณค่ะ ให้แม่ๆปักกันต่อสวยมาก
เส้นสายลายผ้าไม่เพียงแต่สานต่อวิถีดั้งเดิมให้คงอยู่ แต่ยังคงสานสัมพันธ์ให้ทุกคนได้ยิ้มไปด้วยกัน หัวเราะด้วยกัน ซึ่งไม่ว่าใครที่ไหนที่จะมาเยี่ยมเยือน ก็จะได้สัมผัสถึงความน่ารักอันแสนอบอุ่นนี้ค่ะ นอกจากจะมีผ้าซิ่นสวยๆ สินค้าหัตถกรรมงานปักงานทอแล้ว เขายังยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนให้น่าสนใจ เช่นเซรั่มจิงจูฉ่าย ที่นำเอาผักจิงจูฉ่ายที่มีในชุมชน ไปต่อยอดด้วยนวัตกรรมเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวค่ะ
พี่จะพามาดูอะไรรู้ไหม
อะไรคะ
อันนี้คือเคยได้ยินคำว่าจินจินจูฉ่ายไหม
ค่ะ
จินจูฉ่ายรู้จักไหมคือผักมันคือผักใช่ไหม
รู้ มันคือผักค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
<laughs> มันคือผักเสร็จแล้วเนี่ยปรากฏว่ามหาลัยแม่ฟ้าหลวงก็นำผักไปวิจัยจนทำให้มีผลิตภัณฑ์บำรุงผิวเกิดขึ้นถ้าใครแวะมาที่นี่นี่นะครับมาอุดหนุนกันได้
ค่ะคือเนื่องจากว่าในในชุมชนนี้เนี่ยมี
จ้ะ
จิงจูฉ่ายมีวัตถุดิบอยู่
วัตถุดิบจ้ะ
วัตถุดิบ
เจ้า
แล้ว
เยอะ
มีวัตถุ
และนอกจากตรงนี้แล้วเป็นผลิตภัณฑ์บำรุง
จ้ะ
นี่
อ๋ออันนี้จะเป็นกระเป๋า
แล้วอันนี้
กระเป๋า
จะกระเป๋านี่เขาก็จะแปรรูปมาจากการปักผ้าเนาะ
ค่ะ
บ้านเฮาเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวชุมชนเนาะก็จะมีคนมาแอวหนักแล้วก็ที่นี่นะจากการที่เฮาได้ป้าคนหลายนะเปิ้นก็จะสอนเฮาว่าผ้าปักเอาไปแปลงอันนั้นกับเอาไปแปลงอันนี้ไก่เจ้าอันนี้ก็เลยเกิดเป็นผลิตภัณฑ์กระเป๋าขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ อ่า โอ้โห
อันนี้จะเป็นผ้าปักเอามาผสมกับหนังเจ้า
อันนี้เป็นปักเครื่องใช่ไหมคะโอ้โหนี่เขาแบบลายแบบหลากหลาย
นี่เขามีหลายหลากสีมาก
อันนี้อัน
มาก
เลย
นี้จะเป็นละอ่อนรุ่นใหม่ที่มีในหมู่บ้านเนี่ยเจ้าเปิ้นเปิ้นก็
อ๋อ
เวลาไปเหตุการณ์ที่อื่นมาประสบผลสำเร็จเนาะเปิ้นก็ปิกมา
ค่ะ
นี่
บ้านแล้วก็
กลับมาทำที่บ้านแทน
มาเอ่อ
ด้วยความที่ที่นี่เป็นหมู่บ้านวัฒนธรรมสร้างสรรค์ต้นแบบในการอนุรักษ์วิถีดั้งเดิมไว้ได้ดี ก็เลยมีคนแวะเวียนมาเที่ยวมาทัศนศึกษามาดูงานกันบ่อยมากค่ะ ซึ่งทุกคนในชุมชนบ้านสันทางหลวงก็จะมีความสามัคคีพร้อมต้อนรับด้วยมิตรไมตรีที่ดีน่าประทับใจมากเลยล่ะค่ะ
วันนี้พามาที่เอ่อหมู่บ้านไทยยองสันทางหลวงน่ารักมากเนาะ
ไทย คือจริงๆอ่ะ เราอะตอนแรกเรามาเรารู้สึกว่าแบบจากตัวเมืองอ่ะคิดว่าไกลกว่านี้นะแต่คือผ่านมาแค่ครึ่งชั่วโมงเองสิ่งที่รู้สึกก็คือเราสัมผัสได้ความรู้สึกว่า อากาศหนึ่งละ เปลี่ยนไปเยอะมาก
อืม
อากาศเราได้รู้สึกบรรยากาศบริสุทธิ์มาก
สดชื่นเออ
สดชื่น สดชื่นกับสิ่งที่ได้มาแล้วก็ พี่ๆน้องๆที่เนี่ยให้การต้อนรับอบอุ่นมีแต่รอยยิ้ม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 แล้วก็ยิ้มอย่างเดียว
อืม
อ่า
จริงมันเป็นบรรยากาศที่แบบน่ารักมากซึ่งเราไม่ค่อยได้เห็น
ใช่ไหม
feel แบบนี้แล้วแต่ละภาคแต่ละจังหวัดก็ได้ความรู้สึกที่ที่แตกต่างกันจะเป็นความน่ารักของคนแต่ละพื้นที่อะเนาะซึ่งที่นี่เนี่ยคือยิ้มแย้มแจ่มใสร่าเริงต้อนรับขับสู้อย่างดีเนาะแล้วก็แบบพาชมกิจกรรมเยอะมากและดันเป็นกิจกรรมที่เราชอบด้วย
ใช่ ใช่
แล้วอย่างหนึ่งที่ชอบมากพี่หมีคือเหมือนเป็นการเปิดประตูเข้าบ้านเขาคือการได้พิธีเอ่อบายศรีสู่ขวัญเนาะเป็นการที่เหมือนกับเนี่ยผูกข้อไม้ข้อมือมันเป็นความรู้สึกที่แบบอบอุ่นมากอะ
มันเป็นประเพณีโบราณเรียกว่าประเพณีโบราณดีกว่า พี่มีความเชื่อว่าประเพณีเนี้ยต้องมีมากกว่าแบบหลักร้อยปีอะแน่ๆ
อืม
ซึ่งเป็นประเพณีที่เราเกิดมาในในชุมชนและเรารู้สึกว่ามีเวลามีผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เขาให้พรเขามาให้พรให้กำลังใจอะไรต่างๆความเหนื่อยมันหายจริงๆนะ
จริง จริง
เราสัมผัสได้ถึงแบบความรักความอบอุ่นที่ คุณตาคุณยายมาให้ให้กำลังใจเราอะไรต่างๆมันมันทำให้เราแบบมีพลังงานที่เราจะแบบเดินหน้าต่อไปในการทำสิ่งต่างๆอ่า
เหมือน เหมือนคำว่าหมู่บ้านมันดูกว้างใหญ่เนาะแต่พอได้ทำพิธีแบบนี้มาเจอคุณตาคุณยายมันรู้สึกก็แบบโอ้เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันน่ะเล็กๆที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆค่ะซึ่งก็ได้เห็นทุกอย่างที่นี่จริงๆเป็นแบบวิถีชุมชนที่น่ารักเข้ามาแล้วเนี่ยเห็นอะไรอย่างแรก
ใช่ เข้ามาอะไรเห็นผักแปลงผัก
ถูกต้อง แปลงผักที่แบบที่นี่เยอะมากที่ที่แบบปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก
เขาเรียกว่ามีมากพอที่จะแบ่งปันให้
ใช่แล้วก็
แบ่งปันในหมู่บ้านแล้วยังแบ่งปันสู่ชุมชนข้างเคียงได้อีกไง
แล้วก็เป็นรายได้ของชุมชนด้วยอะไรเงี้ยซึ่งมัน่เป็นอะไรที่แบบที่แบบน่ารักมากๆแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการทอผ้าเนาะซึ่งมันก็เป็นเอ่อเขาเรียกเป็นเอกลักษณ์ของคนในชุมชนเป็นงานฝีมือเป็นงานหัตถกรรมของคนในชุมชนแล้วก็มันทำให้แบบอิ่มใจอ่ะใจฟูอ่ะพอได้มาเห็นแล้วก็แบบแม่ๆที่แบบโอ้
ใช ใช่
อายุ เขาเรียกว่าไงดีมากด้วยประสบการณ์
ที่สำคัญที่พี่สัมผัสได้ก็คือว่าปกติเนี่ยเราจะเห็นว่าเราต้องวาดต้องออกแบบอะไรต่างๆก่อนใช่ไหมปรากฏอันนี้ไม่ใช่ ทุกอย่างเกิดขึ้นจากจินตนาการณวันนั้นเวลานั้น เกิดเรากำลังทำอันนี้อยู่เสร็จปุ๊บเราไปทำอย่างอื่นเรากลับมาวันพรุ่งนี้เรากลับมาทำอีกจินตนาการเราเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนไป
เออ ใช่
คือมันคือจินตนาการล้วนๆที่ออกมาสู่ผ้า
ไม่มีอะไรตายตัว
ต่างๆที่เราไม่มีใช่ใช่
อยู่ที่จิตใจอยู่ที่ความรู้สึกนะตรงนั้นหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะมาเราก็เลยรู้สึกว่าแบบมันเป็นความรู้สึกที่ดีจังเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เราไม่ค่อยได้เห็นบรรยากาศแบบนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ยรับรองว่ามาแล้วแบบมาแล้วมีความสุขค่ะ
อ่า อ่าโอเค
มันเหมือนกับว่าเราได้เติมพลังกายพลังใจได้มาเห็นอะไรใหม่ๆมันเป็นการแบบเหมือนเปิดหูเปิดตามากๆเลยแล้วก็อยากให้ทุกๆคนที่เห็นนะคะได้รู้สึกเหมือนกับแพนจริงๆได้มาสัมผัสความอร่อยมาสัมผัสรสชาติของวิถีชีวิตของคนยองที่นี่ความน่ารักความสดใสความอบอุ่นที่นี่และความเป็นเขาที่แบบแข็งแรงจริงๆค่ะอยากให้มาเที่ยวตามแพนกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะต้องขอบคุณค่ะกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะคะ และก็ True Leasing ค่ะ ที่พาเรามาจนถึงที่นี่นะคะ
ทุก
ทุกที่ทุกทางเราไปกันหมดค่ะ
ที่ และสุดท้ายขาดไม่ได้คือที่พักอันอบอุ่นที่เรามาอยู่ที่นี่พักที่นี่เสมอเลย
ใช่ค่ะโรงแรม
นะครับ
Rivery นะคะขอบคุณมาก
ครับผม
ๆ เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาเจอกันใหม่ มาเที่ยวตามแผนกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เที่ยวตามแพน
วิถีไทยวิถียองสารทางหลง